สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เด้อพี่น้อง สบายดีวันที่ สิบหก เด้อพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่คิวรถสายใต้พี่น้อง คิวรถเมล์สายใต้เนาะ ซึ่งคิวรถอยู่ที่นครหลวง vientiane ก็คือจะมีสองคิวก็คือคิวรถเมล์สายเหนือแล้วก็คิวรถเมล์สายใต้พี่น้อง ซึ่งในตอนนี้ที่ทิพย์มาคิวรถเมล์สายใต้นี่ทิพย์จะเดินทางไปที่แขวงไซสมบูรณ์เนาะพี่น้องเมืองลองซานบ้านโพนม่วงหรือว่าบ้านน้องอูนั่นเองเนาะ ตอนที่แล้วว่าสิไปตอนสวงบุญผาปากะบ่ทันพี่น้องบ่ทันได้เดินทางไปเพราะตอนนั้นหน้าที่ป่วยหน้าค่ะเนาะก็เลยบ่ได้ไป แล้วก็ในมื้อนี้ที่มีโอกาสจะเดินทางไปหลงซานพี่น้องเพราะว่าแล้วเวียกแล้วเนาะอยู่ที่นครหลวง vientiane แล้วภารกิจทุกอย่างแล้วพี่น้องก็เลยจะเดินทางไปเยี่ยมแม่จันไป หลงซานอีก <laughs> ไปอาบน้ำซานก่อนพี่น้อง หลังจากที่ไปรอบสุดท้ายรอบเดียวตอนนั้นก็คือตั้งแต่ น่าจะสองพันยี่สิบเอ็ดพี่น้องตอนนี้ก็สิไปเบิ่งว่า ลองซานเปลี่ยนไปหลายบ่หลังจากสองปีที่บ่ทันได้ไปเลย การไปลองซานนี่ก็คือมีรถประจำทางพี่น้องก็คือรถสองแถวคันนี้เนาะที่เราจะไป ซึ่งมาแล้วก็บ่ต้องไปซื้อตั๋วพี่น้องเพราะว่ามาขึ้นรถได้เลยเนาะซึ่งรถที่ทิพย์จะไปลองซานก็คือรถคันนี้เลยพี่น้องรถสีขาวนี่เนาะตอนนั้นไปกับน้องอูก็ขี่รถสองแถวนี่แหละไปพี่น้อง มื้อหนึ่งมีหลายคิวอยู่แต่ว่าคิวที่ทิพย์จะไปนี่เป็นคิวสุดท้ายเนาะก็คือรอบสองโมงแลงนั่นเอง แต่ว่าก็คือสิได้นั่งทางหลังพี่น้องเพราะว่าทางหน้ามีเครื่องอยู่แล้วคือสิแม่นมีคนนั่งแหละซึ่งตอนนี้เพิ่นก็กำลังจัดกระเป๋าอยู่พี่น้องกระเป๋าก็หลายเติบละ
ซึ่งระยะทางที่จะเดินทางในมื้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลจาก vientiane ไปฮอดมอซอลองซานหรือว่าในเมืองของลองซาน ส่วนถ้าไปบ้านน้องอูก็คือต้องขี่รถไปอีก สิบ กิโลเนาะรวมเป็นอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร ซึ่งจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สามชั่วโมงกว่าๆ ส่วนสำหรับค่าโดยสารก็คือคนละ หนึ่งแสนกีบหรือว่าประมาณ สองร้อย บาท เมื่อฮอดเวลาสองโมงแลงโชเฟอร์ก็เริ่มขับรถออกจากคิวรถเมล์สายใต้ซึ่งการเดินทางไปบ้านน้องอูนี่ก็คือจะไปทางเดียวกับทางลงสะหวันนะเขตพี่น้องก็คือเดินทางผ่านทางเลข สิบสาม ใต้ซึ่งเดินทางจาก vientiane มาฮอดทางแวที่จะไปลองซานก็ประมาณ แปดสิบสาม กิโลเมตร หรือว่าใช้เวลาในการเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาที หลังจากออกจาก vientiane ได้แล้วโชเฟอร์ก็เร่งเต็มสปีดเลยพี่น้องลมก็พัดตา ทุกคนก็เริ่มนอนแล้วเนาะตอนนี้ หลังจากขับรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆหรือว่าประมาณห้าสิบเก้ากิโลเมตรเนาะทางโชเฟอร์ก็ได้มาจอดที่ร้านข้าวจี่แห่งหนึ่งเพื่อให้ทุกคนได้ซื้อแล้วก็เข้าห้องน้ำ
หลังจากเราขี่รถมาได้หนึ่งชั่วโมงพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงตรงเนาะซึ่งก็มาอยู่ที่ร้านข้าวจี่บ้านพร้าวหรือว่าอยู่แถวปากเงิมนี่พุ่นแหละพี่น้อง
นี่อ่ะ
คือเดือดเลย เอาละสาวสามพันห้าสิบ
หลังจากทุกคนซื้อเครื่องแล้วก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วก็เดินทางต่อ ตอนนี้เราก็ยังเดินทางอยู่ในเส้นทางเลขสิบสามใต้อยู่พี่น้องบ่ทันได้ฮอดทางแวบ้านน้องอูเทื่อซึ่งในเส้นทางเลขสิบสามใต้นี่ก็ยังมีการปรับปรุงเส้นทางเนาะซึ่งก็ปรับปรุงอยู่หลายจุดเนาะบางบ่อนก็คือต้องได้ลงทางเว้นแทน ตอนนี้ก็แวะทางบ้านน้องอูเข้ามาแล้วพี่น้องซึ่งจะได้เดินทางต่อไปอีกประมาณสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อจากนี้แล้วก็ทางก็คือพี่น้องเห็นนี่เนาะขนาดที่พยายามจะถ่ายป้ายลองซานพี่น้องแต่ว่าถ่ายบ่ได้เนาะเนื่องจากมันมีคุ้มเนาะเพราะว่าทางไปบ้านน้องอูบางบ่อนก็เป็นทางเทปูยางสภาพก็คือดังที่เห็นนี่แหละพี่น้องบางบ่อนก็มีขี้ฝุ่นเนาะในการเดินทางเนาะทิพย์ก็สิเห็นรถที่ว่าเป็นรถคันใหญ่ๆคล้ายๆคือรถแก่ของพี่น้องกายไปหลายคันเติบเนาะแล้วก็จนได้ถามน้องอูเนาะว่าแม่นรถอิหยังที่แบบมักกายไปตามทางน้องอูจึงบอกว่ารถแก่แห่
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วพี่น้อง หรือว่าสามชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีที่เดินทางจากนครหลวง vientiane มา ในระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตร นานพอสมควรเนาะ ตอนนี้ทิพย์กะมาลงที่คิวแล้วพี่น้องหรือว่าอยู่ที่ตลาดเมืองลองซานนั่นเองพี่น้อง ตอนนี้กำลังทาน้องอูมาหับเนาะเพิ่นกำลังเดินทางมาบ่ทันได้ฮอดเทื่อเป็นตลาดพี่น้อง ตอนนี้ <laughs> ทิพย์รู้สึกว่าหิวข้าว
มาตอนนี้ก็ตลาดก็บ่ได้เปลี่ยนไปหลายพี่น้อง โอ้สงสัยสิแม่นรถน้องอูบ่จักน่ะ
ตอนนี้รู้สึกหิวข้าวพี่น้องเพราะว่าทิพย์กินข้าวเช้าประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วก็บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเนาะ ตอนนี้กินข้าวเที่ยงห้าโมงปลาย <laughs> เกือบหกโมงแล้วเนาะ เอ้าอยู่ในไซคิวรถเออ อยู่ทางล่างนี่ น้องอูมาแล้ว
โอ้หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวกินข้าวก่อน
บอกแม่ว่า
เอ้า รถโตยวะนี่
รถอันแม่นไปตลาดไปตลาดแล้วทีนี้ล่ะซอกกระแจเข้าเหือนบ่เห็น
แม่นปะ เออ
เสี่ยวรถใหญ่มาฮับขนาด
ขับได้แล้วสมอ
ฮะ
ขับได้แล้ววะ
ไปหน้าจริงๆบ่ไปหลัง
<laughs> ถอยหลังบ่ได้ เอารถโตยวะ
แม่
เอาคือว่าสีฟ้าบ่เห็นบ่
บอบอ
เออสีนี่เนาะ
สบายดีทุกคนโอ้ไอทีมหิวเขา
หิวข้าวเอ้ยบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงได้ไหม
โอเคเอาเรากินแล้วกินแล้ว
เด้
ป้าจริง
เป็นสีใหม่แล้วบ่เป็นสีเก่าแล้ว
เอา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 ไปที่เพิ่นเติมนะ
<laughs> สีเขา เอาตัวสีขาวเวียงซะบ่
ฮะ
สีขาวเวียงวะ
เมื่อส่งเด้
สีเมื่อเวียงวะ
เมื่อเมื่อส่งเจ้าละเซียนข้ามไปอัน ไปหนองคายเอาเอาเข้าไปฝากให้อันที่แน่ที่แน่สร้างเขาแต่โดน
เออ
ยังไม่ได้ไปฝากให้เราเข้าไกลน้อยนะ ข้ามไปบ้านไปส่งบ้านที่บ้านนั่นแหละไปเดียวกันวะ
เออ เออไปไปไป มาแล้วพี่น้องกินข้าวก่อนบัดนี้ ไปได้พี่น้องน้องอูงามขึ้นบ่
อุ้ยหัวอีอย่างนั้นผมคาดขี่มากันอะไรไหมอุลูตุงนะ
ไปอ่ะ เออคือแนมห้าโหลดไม่ใช่โหลด
เอาว่าอยู่ไอทิพย์อยู่เสือวะ
มึง นี่เอ้ยแนมเห็นแต่รถคันนี้บ่แม่นโหลดนั่น
เห็น ว่าเห็นเขียนว่าอันขั้วน้ำคุยคิดว่าว่าจะไปทายขั้วน้ำคุยอยู่ อ่ะอ่ะอ่ะกินข้าวกินข้าว
มา
อันนั้นทุกคน
คือหอดความลังบ่ตะกี้บ่
กระแจอัน กระแจเข้าห้านบูเห็นแล้วแม่ฮันเอาไปนำมาตลาดละ ไปที่โทรมาบอกมาแล้วเฝ้ามาทุบห้านก็บ่ได้ก็เลยเอารถจักรมาฮับเพราะกระแจกระแจอันรถง่ายอันอยู่อันอยู่ในห้าน แล้วมีแต่กระแจรถต้อยกระแจรถอู้พ่อก็เอาไปอีกก็เลยโอ้ยไอ้ขี่รถจักรมาฮับ
อ๋อบ่ได้เป็นหยังป้า
อ๋อความเก่าตั้งแต่
อันนี้เนาะเสื้อเสื้อสีเดียวกัน กินฮอดตะกี้เนาะสมัยเขายังขี่รถจักรอะนะ
โอ้ เนาะ เห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็ยังขี่อยู่นะเพราะว่าไปหน้าได้ถอยหลังยังบ่ได้อยู่
นายอยากไปลินน้ำซ่านนะนะ
น้ำขึ้นก็
น้ำอื่นวะ
เออน้ำขึ้นน้ำขึ้น
เอ็นตะปลินกับแม่นะโอ้ยอยากไป
โอ้เย็นแท้เย็นบนโอ้มีน้ำอาบช่วงนั้นเราก็เลยต้องได้ไปอาบน้ำทุกแรงทุกแรง
เออนั่นแหละเบิ่งดูมันใสอยู่ว่ามันอันนั้นอยู่บ่
บอบ่ใส่แล้วน้ำขึ้น
คุณวะ
เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งแห้งละ เอาไม่ได้
อันนี้เป็นครัวหลองซ่านพี่น้อง
น้ำทราย
ครัวน้ำซ่าน
อันนี้ก็จะเฮ็ดอย่างลืมถาม
บ่แม่นปั๊มน้ำอิหยังวะโอ้น้ำขุ่นแล้วเนาะ
น้ำพูด
คิดว่าสิมาอาบน้ำซ่านบ่ขุ่น
พูดมาว่ามันฝนตกอันสองมือสามมือเรียงกัน
เออ แต่คนก็ยังอาบน้ำอยู่เนาะ
บางคนก็เอาไม่อาบนะ
อืม
อันนี้จะเป็นบ้าน
ใกล้สิฮอดแล้ว บ้านหินซอ
ก็หาไม่ได้จอด
ว้าตั้งแต่สองพันสิบเก้าเอ้ยบ่แม่นสองพันยี่สิบเอ็ดบ่
หวยอันนี้ตอนที่สี่หัวห่วงนะ
แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลูกมีชื่อฮัน
แม่นบ่
อันย่างได้ละอันผู้เว้าแล้วกัน
เออ
ย่างมีน้องละอันเอาอันพระเจ้มาเจ้น้องเลยเดี๋ยวนี้
เออ
เพื่อนไปเจอมีซื่ออยู่
โอ้เมื่อหนาบ่ได้พาทีมงานมาลินพี่เนาะ เออบ้านเอื้อยบ่ได้มีผู้เด้แบบว่า ให้เขาเห็นทางพี่นะ ฮอดล่องซ่านแล้วพี่น้องฮอดบ้านโพนม่วงแล้ว ตอนนั้นว่าสิมาสวงบุญผาป่าเดือนใดก่อนเดือนสามบ่ สวัสดีแม่จัน
สบายดี
<laughs> โอ้ยเจอกันในรอบสองปีเนาะ
ตื่นตัวย่อย
โอ้ตัวโยยก็อยู่นี่พร้อม โดยสวัสดีพ่อ
ลงไปลุ่มกันเนาะแล้วค่อยขึ้นมาเนาะเอาเครื่องไว้ไว้ก่อน
ไปใช้ เอ้ยก็ต้องลงก่อนตินี่หรือไงได้
บอกไปก่อน
เอายังบ่ <laughs> โอ้ยมาเห็นหลองซ่านแล้ว
มาเบิ่งแม่เฮือนตอนนั้นกับตอนในตอนนี้น่ะ
โอ้มาทางผีบ่ เออเนาะ
เปลี่ยนเลยเนาะ
เออ
ตะกี้เจ้ากะที่ก็
เป็นห้องนอนบ่เดี๋ยวนี้
เออมีห้องนอนละได้ตะกี้พากันนอนกลางเฮือน
หอนแล้วพี่น้อง เออ
ดีแต่บ่ได้นอนกลางดินกินกลางทรายเนาะ
<laughs> ก็ยังกินกลางซ่ายอยู่ตัว คือมาเห็นอยู่นอกอยู่ <laughs> โอ้ประตูก็เปลี่ยนใหม่บ่ รถน่ะมีพี่น้องแต่ว่าบ่มีกระแจรถ
พอจ้อยแม่จันมัน
เราก็ว่าแล้วว่า
ฮะ
ว่าบ่ให้
เออ
บ่แล้วมาลงพี่เลย
ขอบใจ เอ้า คือว่าคิดว่าบ่ได้ถือตุกหนามมาได้ได้ ลง <laughs> ป้าหอดแล้ว ฮะอหย่างก็
นี่
ขอบใจหลายๆ
เฮือนกับตะกี้ท่านบ่มีอันนี้เราบ่ได้ก่ออันนี้บ่มีอันนี้เราตะกี้เนาะ
ใช่ เออแมน เอาอะไรห้องนั้นทันได้ซะ
เทิงเทิงเฮือนเอ้ย
ไอ้บ่บ่อันนั้นห้องหยัง
โอ้นั่นก็เป็นเฮือนครัว
เออข้างกลัว
อันนี้ตัวนอนอยู่
<laughs> เออเนาะตอนนั้นมาบ่ทันได้เฮ็ดเฮือนลุม
เป็นพื้นเจ้าลงวางไม่ซื้อ
อืม เป็นผืนโลง เออนี่เฮือนครัววะ
ห้องน้ำ ห้องน้ำเฮือนครัว
เออ โอ้กว้างเนาะวันนี้เนาะ
นี่ เอออันนี้ก่อน
เอ้าแม่นบ่
เออ
คือว่ามันมีห้องแต่ห้องนี้บ่แม่นบ่ก็ออกอีกบ่
เด็กก็ออกนี่เด็กแล้วก็ออกนี่เด็กห้องน้ำ
เออ ว่าอยู่คือว่ามันบ่ได้อัน
อันนี้ห้องน้ำมีห้องน้ำไทย
อันนั้นก็ห้องน้ำ
มีห้องน้ำอาบ
เออ อืม
ตะกี้นี่แลนขึ้นแลนลง
อ่างามเลยเด้ โอ้ยกลางคืนจะบ่กล้าลงหะติ
เออ
บ่ได้ว่าโดนแฮงหรอก
โอ้ยมาตั้งแต่เฮือนบ่มีอะไรเลยนะ
อุ้ย มาตั้งแต่เฮือนนี่บ่ได้มีทางล่างเลย
เออมาตั้งแต่เฮือนนี่เป็นก็ล็อกจ๊อกคือเขาวะ
แม่แต่อยู่เทิง อือ
ตะกี้บ่มีหยังเลยบ่
บ่มีอย่างเลย
เออ
เดี๋ยวนี้เริ่มมีตัวหนึงแล้วบ่
เฮีย
เออ
เจ้าเนาะ
เดี๋ยว
เจ้าอะไร ก็ย่อยกับตีเนียนได้ปันคนในครอบครัว
เออ
ตีเนียนเลยอยู่แบบ
แม่น เพิ่มมาดิ
อืม
เออเนาะเด้เปลี่ยนไปหลายอยู่ซะ
ประมาณนี้ เออ คนเฮากับ
แม้แต่สมาชิกในครอบครัววะ
เพิ่มมาอีกคนนึงตีอันคนเฮากับคณะบุบุพัฒนาจักหน้อยกับบุเป็นเนาะ
แม่น
อย่างน้อยกับบ่บ่ก้าวหน้าก็ต้องเฮออยู่มันเก่าก็โอเคเนาะ
บ่ให้ลบล้างบ่
บ่เฮารับหลังกัน
ถึงเฮาบ่ก้าวหน้าแต่ว่าถ้าคนอื่นไปหน้าเฮาก็ลบล้างอยู่ดีแหล้วถ้าเราอยู่บ่เก่าก็ได้
เฮาอย่าเทียบกับคนอื่น <laughs> ในการเทียบกับคนอื่นนี่ลบหลังแน่นอน อันนี้ก็เป็นตู้เครื่องมันยงมันเนี่ย
อืม
โอ้เครื่อง เอฟ ซี ฝากมาเฮอก่อนนี่นะ
แม่นบ่
เออมันโยงมันเนี่ยอันเดียวหลายๆอันแต่ก่อนก็จื้ออยู่เดี๋ยวนี้จักแม่นเดี๋ยวเป็นอันเดียวหลายแนวแฮง
อืม เด้
ไอ้ทาง เอฟ ซี ฝากมา
เบิ่งดูสันซองบัดนี้
ว่าสิออกกำลังกายย่างสองบาทมันเหนื่อยแล้ว
ซันเทิงนี่โอ้ยน้องงามงามห้องไปเลย ซันเทิงนี่อย่างอย่างคือเก่าแต่ว่ามีตั้งแต่ห้องนอนมันเปลี่ยนไป
มีห้องนอนเพิ่มมาบ่
แม่นเมื่อกี้บ่มีอันเดียวแท้ๆเลยเนาะ
ก็บ่มีหยังแท้ๆยังว่าคือตั้งแต่สมัยขี่รถจักร
เนี่ยตอนนี้แม่มันมีทางออกนี่นี่
เออมีทางออกอยู่บ่นี่เออเบี้ยย่างไว้น่ะ
เบื่อยางเอาไว้ไปปลูก
อืม เออนี่บ่น้องแน่น่ะ
ที่
กะมันก็ขยายอยู่บ่อู
ฮะ
มันขยายอยู่บ่หรือแนวใด
ตั้งแต่ตั้งแต่เอามาก็ซ้ำ
ฮู้แล้วไอ้ทิพย์ไอ้ทิพย์ไอ้ทิพย์เพชรบ่ขยายว่ะตัวนั้น
หึ มันมันเศร้าเลยเดี๋ยวนี้มันได้แล้ว
ได้แล้วมันบ่
เออ
ไอ้ทิพย์เพชรจังได
เปลี่ยนน้ำบ่เอาน้ำนองใส่น้ำบาดาล
เออ นั่นแหละ บ่ มันต้องมันต้องตกคันตกเก่านะคันมันดนเติบแล้วต้องได้เปลี่ยน
ไอ้ทิพย์ละ
ต้องได้เปลี่ยนบ่
ต้องได้เปลี่ยนน้ำใหม่
เวลาอันโตขี้ดินที่เจ้าอันนั้นน่ะจะเอาไปใส่ผักมันเป็นฝุ่นนิดนิดนึงเลย
เออ อันนี้เลี้ยงยังไงนี่ค่ะ
บวยเลี้ยงอันเด้อแซ่ซื่อๆนี่แหละ
อืมนี่นี่ด้นไปแล้วมันอยากเป็นแนวนี่ค่ะมันเน่านี่มันเป็นหยังหรือมันแก่โตบ่
มันแก่
มันแก่
แล้วเราเปลี่ยนใหม่นี่เฮ็ดจังได
มันแก่แล้วเราต้องเปลี่ยนน้ำก่อนอย่างขี้ไล่กับป้ามันแห้งเลยบ่ต้องเติมบ่ต้องหยังเลยป้ามันแห้งแล้วเราก็อนามัยเอาฝุ่นดีๆแล้วก็คันบ่ได้มันรั่วเราก็ไป
ไอ
อืม
พยายามบ่ได้มันรั่วก็ไปไปซ่อม
ทิพย์ว่าสิอยู่ซองคืนบ่ซ่อนละคันอยู่ซองคืนละค่อยสิเมื่อไปส่งไอทิพย์ละสิพาเราไปลิ้นสวนเจ้าไปเบิ่งสวนเจ้านะเพราะว่าไอทิพย์ว่าไอทิพย์อยากไปค่อยสิพาไป
ซ่อมแซม อืม
แล้วตัวเด้ซะ
ตัวกับเมือสวน
เออ
ข้อยก็ว่าสิไปมื้ออื่นนี่
อืมมามานอนได้สองคืน
เออที่ไปสวนหะวะสิไปสวนหะวะ
ข้อยก็ไปข้อยก็ไปนอนสวนอยู่แล้วบ่ได้ไปเรือนเดะ
อืม
ไปแล้วก็เลี้ยวไปสวนเลยบ่ได้ไปเรือน
เพราะว่าเฮ็ด เอฟ ซี ว่า อันน่ะส่วนตัววางแผนพังได้ดีหลาย อยากไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
แม่นบ่อู
เออ
ว่าหยัง
เออ
บ่คือแล้ววะ
ยังยังอันนั้นมันสวนยังเฮ็ดบ่ได้ฮอดปีซ้ำ
กะถาม
เออ
บ่ส่วนตัวถามว่าดีบ่ก็ดีบ่ดีแต่ระบบน้ำ
อืม
แม่น
วางแผน
คือบ่
กำลังกำลัง
ถามไม่อย่างดีหมดแต่ว่า
คือบ่ไปสวนตัวแล้วไปหนองคายซะ
ครั้งแรกคันว่าเจ้าสิไปค่อยก็สิพาไป
อืม
เนี่ยน้ำสร้างขุดกับพอจ้อยขุด ผู้ช่วยมาช่วย
อืมเลิกบ่เนี่ย
แปดเมตรก็
แปดเมตรก็บ่เลิกตัว
เดี๋ยวนี้น้ำขึ้นมาต้องได้เอาหินเสื้ออีก
เอ้าก็เที่ยวมีน้ำซ่านอยู่แล้วคือได้ขุดน้ำอันนี้เพิ่ม
ป้าน้ำสารเจ้าสิเอามาแต่กระเดินน้ำสารไปไกลๆแต่นี่ไปน้ำ
บ่แม่นบ่
แต่นี่ไปน้ำสารลักไปกับซองลักคุณ
บ่แต่แต่เก่าใส่น้ำซ่านบ่แม่นบ่
บอยที่เกาใส่น้ำถึงภูน้ำลิน
เออเออเนาะ
มันมันแห้งเด้ช่วงแล้วฝนมันแรงแห้งเด้ตะกี้น่ะช่วงสองเดือนผ่านมามันแรงแห้งแล้วเดี๋ยวนี้พอมีน้ำแล้วนี้ฝนตกละใช้ได้ปกติละ
อืม แสดงว่า
เนี่ย
ปีนี้แรงกว่าทุกปีที่สันนะแต่ละปีบ่ได้แรง
แม่น เดี๋ยวสิเอาอันเดี๋ยวเอาสิเอาท่อขึ้นอีกสองท่อ
เอ้ยยันมันยันคนตกอ่ะ
บ่มันต่ำโพดย่านมันอันนั้น
มันก็มีแหละยาคนตดนำคนตกนำคนตดไปซะนะ
อืม เอาขี้หินลงแล้วก็เอาขี้ดินลง
ตอนแรกก็ดิ้นอัน
เออดินล่างบ้าน
ล้างบานนะ บางคนบางคนฝากมา
เป็นหยัง
มีคนบางคนถามมาทวงดินหลังบ้านเนาะมามาอยู่ข้างตัวนี้บอกเพราะว่ามีคู่ด้วยนี่นะ
ทวง ใช่
เลี้ยงหมูดิ
นี่อย่างดินหลังบ้าน
เอามีคนบางคนโทรเอามาทวงดินหลังบ้านแม่จันก็สิมา
ทวงดินล้างบานแม่จันเด้
มาอยู่น้ำเซี่ยว
มึงไผ
โอ้นี่วะ
มีสองโต๊ะขายตัวหนึ่งอ่ะ
เอาจงไว้ผู้เดียวอันนี้
เออตัวหนึ่งตัวนี้น้อยเขาจะมาทำ
ขายซะอันนี้ก็ขายซะ
โอ้อันนี้บุกล้าขายละเรือตัวเดียว
ขายซะขายแล้วเอาสุดใหม่มาเลี้ยง
ตัวแม่ปะนี่
ตัวแม่มีตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้ขายละ
อืม น้องชายก็ว่าอยากให้อันซื้อหมูให้เพิ่นเลี้ยงอยู่ว่าซั่นแต่ว่าหมูได้ขายดีเด้
แม่น
ราคาก็แพงอีก
ขายซื้อเลี้ยงหมูเนี่ยดีเพราะว่ามันเป็นหมูลาด
อืม
คนคนป่วยคนก็กินได้แล้วก็
แม่น
เวลาเฮ็ดพิธีกรรมมันเนี่ยเขาก็สินิยมใส่หมูดำแล้วก็หมูลาดแบบนี้
คันหมูลาดนี่ได้ขายดีกว่าหมูพันธุ์แต่ว่าหมูพันธุ์น่ะขายยาก
แม่น หมูพันธุ์ขายยาก แต่ว่าขายนำท้องตลาดนะโอเค
แล้วมันก็กินว่าเนาะ
แต่ถ้าแบบว่าเฮ็ดพวกพิธีกรรมอะเดี๋ยวแบบมีงานนี้บ่พอเด้เลี้ยงว่าสิเลี้ยงอีกอยู่จะว่าเขากินเจียงมงนะเออสิเลี้ยง
อืม <laughs> เดือนใดก็
กินเจียงมงเนี่ยเขาจะมักซื้อหมูไปเฮ็ดพิธี
อืม
เอาหัวไปเฮ็ดพิธีเอาตัวมันไปเฮ็ดพิธีนะ
เอ้ยก็กำลังคิดคือกันว่าอันสิลงทุนใส่หมูบ่
เนี่ยมื้อสวยนี่ก็เต้ยก็มาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่นี่
เฮ็ดหยัง
พากันเอาของกินมาแต่งเกือบบ่ได้กิน
ได้เกี้ยงอยู่เด้
เป็นหยัง
ไม่กินเจียงเลย
มันเป็นหยัง
มีเกี้ยงอยู่เด้เอาสาดมาปู
เอาตาปู่กับพ่อกับแม่นั่งกินข้าว
เออ <laughs>
โอ้เจ้าของโฮงสี่ได้นี่
เอ้ยอยากไปหาหน่อไม้อยู่
ไปปะ
ไปบ่
โอเค
มื้ออื่นเสาร์บ่
ได้
คันตอนนี้ไหวอยู่ว่ะบ่บ่น่าจะไหวติมันเหมิดแล้ว
หมดแล้วมือ
มันสิมืดแล้วมื้อนี้
เออมื้ออื่น
อื่นซะ
บ่ทันดอกมื้อนี้นี่
เสาร์
อืมเดี๋ยวมืออื่นขี่รถใหญ่ขึ้นเทิงภูไปหาเอา
อืม
พะโทคืนได้วะ
เอาแท้ บอกขึ้นไปว่าเทิงภูแล้วมันมันเป็นเพียงห้าเลยนะ เดี๋ยวพาไป
เออเออ
เออ ไป
ไปทางหน้า
ไปเบิ้งไปเบิ้งพ่อจ้อยดู
คือเห็นน่ะนะเห็นนั่น
เอ้ยที่ไม่เคยเห็นพ่อจ้อยแต่เนาะ
เห็นเอ้าก็พอจอยก็ไปเฮือนอีเด้
เออเนาะ
อืมคือเห็นตอนนั้นเนาะอู
กินอย่างไง
ทุกข์แท้ได้เนาะตะกี้เนาะ
ตอนเฮาไป แม่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่ได้ถูกแล้ววะ
ทุกข์ก็เก่า
ดีขึ้นอยู่ชีวิตมันต้องดีขึ้น
บอดีคือชีวิตกะถามว่ามันมันคนละ feel กันน่ะ
อืม
ทุกช่วงเวลาชีวิตท่านมันจะมีเรื่องทุกข์ใจแบบคนละอย่างนะ
คนละอย่าง
อืมตะกี้กับบ่ได้ทุกข์ใจเรื่องที่แบบว่านักหนาสาหัสเนี่ยหลังๆมากับ
อืมกว่าเก่า
คิดว่าอันสิที่ว่าแบบอันพอมีเงินมีคำน้อยขึ้นอันดีขึ้นในเรื่องชีวิตที่ดีมันก็บ่ได้หมายความว่าสิดีเด้ถามว่าตอนนี้มีเงินบอกก็บอก ได้เงินมากะ
ไปอยู่บอนท่องเที่ยวเด้กำไรชีวิต
บ่ได้เงินมากะได้เงินมานี่แหละก็จ่ายค่ารถทุกเดือนแล้วก็
อืม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เฮือนอยู่ซานเด้
นี่แหละเหตุผลที่ว่าเป็นหยังเอ่ยบ่เอารถแพง
อันบ้านอู้น่ะไอทิพย์มันบ่คือบ้านไอทิพย์คันบ่เอารถสูงๆสิน่ะเจ้าก็เบิ่งทางมาดู
อืม บ่ความหมายว่าเอื้อยหั้นนะ
อืม
ตอนตอนเอื้อยจ่ายหั้นนะเพราะว่า
เออ
คืออูยังมีหลายคนแม่นบ่แต่เอื้อยคนเดียวเด้
เออ เออ
เอื้อยก็เลย
เก่งสุดไอทิพย์
<laughs> เอื้อยก็เลยเอาเท่าที่ไหว อย่าว่าสามีมื้อหน้าค่อยเปลี่ยนนะ
เอ้ยไม่จันนะ
สวัสดีแม่จัน <laughs> คิดฮอดป้าแดกได้ดิแม่จัน
เออจังว่าแม่ที่จะเอามาแซ่และจืนให้ลูกกินดิ
เอาพ่อขนม
โอ้ มา มาฮอดบ้านมาฮอดลองซ่านนี่ต้องกินปลาแดกเด้
กินไปเลย จะนายบางอุ้ยไป
กินเจียนปลาแดก
โอ้ใส่เสื้อสู้
หาแม่จัน
เอ้าแม่แน่เนาะ
สู้นี่ ตายปานเลขสิบเอ็ดยืนใกล้กัน
บางบางเอิญ
องดู
หมุนอ่ะ พอจ้อยใส่เสื้อสิยัง
พอ
สีเขียว
เขียวอ่อน
จอยสีเขียว เข้าทีมบ่ได้
เขาทีมอะไร
เขาที่บ่ได้
พอจอย
เอ้า อ้ายน้องบ่ได้อยู่ว่ามื้อนี้
บ่น้องสายเหียน
เออ
เหียนอยู่เวียงจบปีสุดท้ายสิจบละเขียนบทพอเสียงลงเลยพ่ออันอายอันเฮ็ดเวียกอยู่เซรานอง
ลองเพลง
เออเซละน้อง
เซรานอง
เอออยู่สวรรค์เขต
อยู่สวรรณเขตเฮ็ดหยังบ่ข้ามวะ
อยู่มีเขื่อน
เออเขื่อน
อืม มีเขื่อนอยู่
อ่าฮอดแล้ว
จักปีแล้วลูกยังได้มา
สอง
สองพันยี่สิบเอ็ดบ่ตอนน่ะคือว่า
แม่นเอ่ยสมัครเอ็ด
แม่พาเดชเนี่ยลุมบ่
บ่ทันได้เฮ็ด
ยัง
เอ้ยทิพมาอันเดือนสิบสองบุญกินเจียง
เนาะ
ขนาดอูไปอันไปบ้านเนาะก็จนเฮือน
เอ้ยไปบ้านไอ้ทิพย์หันเฮือนไอ้แดงหันเฮือนไอ้แดงหัน หาเต็บก้อแล้วก็ทราบแล้วแล้วก็
เออ
แล้วก็นั่นแล้วกับกะโหลกเขายังบ่มีแต่นั่นน่ะแล้วก็ขึ้นเฮือนใหม่เอาเอาฮีดเอาคอง
แม่น
เออแม่แล้วบ่
แล้วเขาก็พากันไปขึ้นเฮือนใหม่แต่งอยู่แต่งกินหันดิ
หาบหาบ
เออ
เฮือนไอ้ดำไอ้ดำบ่ทันมีเฮือนตอนนั้นน่ะแต่
น้ำมอน
บัดนี้
ไอ้ดำมันอยู่อยู่เถียงนา
บัดนี้ต่อไปน่ะเฮือนดำหัวใจล่ะ
ไอ้ดำบ่ทันได้มีเฮือนเลย
บ่ตอนไปยามหม้องใดเนี่ย
โอ้สิแล้วแล้ว
แม่นบ่
เออทาเรือแต่ทาซี่นี่แหละตอนนั้นน่ะ จื้อได้
ต่างคนต่างบ่ได้มาเห็นเนาะ
แม่น
โดนเนาะถือว่าโดน
แม่น อันนี้ก็เฮ็ดใหม่บ่เฮือนหลังทางหน้านี่
เออ
แม่แล้วบ่
เออ
เฮ็ดไม่ไอ้ตอนเจ้ามายังยังมีแต่โครงเศร้าตี้เรือนะเด้อวะ
แม่นบ่ ผู้ที่เพิ่นได้ผัวต่างประเทศหั้นติ
แม่น
อืมเฮือนงามอีหลีเนาะบัดนี้
คนพัวต่างประเทศตั้งได้เงินงามเนี่ย
แล้วเป็นหยังต้องแนมมาทางนี้วะ
เออแนวมาซื้อ ว่าฟัง
อนาคตวะ
เราแล้วเนี่ย
ตอนนี้น้องอูกำลังต้มไก่ให้กินพี่น้องจักสิต้มให้ไก่กินหรือต้มไก่ให้กินบุ
ต้มต้มไก่ให้ทิพย์กิน
แม่จันกำลังปิ้งปลาแดกพุ่นน่ะ อ้อปลาแดกเนาะแม่จัน
พอดี ด้วยพอบ่
กินไปเด้
กำลังอ้อปลาแดกโอ้สุกแล้วบ่
กับอัน นึ่งต้มมังน้ำกับ
อืม โอ้มีมังน้ำพร้อมปลาแดกเครื่องพุ่นน่ะ
มีบักน้ำพร้อมมาก่อนเด้อ
โอ้แล้วแล้ว
พอเนาะ ปงบัดนี้
ตอนนี้ก็กินข้าวแลงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แม่จันเฮ็ดเมนูปลาแดกให้กินเนาะเพราะว่ามาเธอได้ก็มากินปลาแดก <laughs> ติดใจปลาแดกแม่จันกินหมดหลายเติบเนาะแล้วมีแจ่วโอ๊ตแล้วก็มีปิ้งหมูแล้วก็มีต้มไก่พร้อมพี่น้องแล้วก็มีลวกผักเนาะกินไปแล้ว เรียบร้อยแล้วฝากท้องนำแม่จันพ่อจอยน้องอู แล้วก็โตโยย
จะไปอาบน้ำ
<laughs> โตโยยไปอาบน้ำแล้วเนาะตอนนี้ อ่าขอบใจแม่จันหลายๆตอนหับเป็นอย่างดีเลยมาเธอได้กัน <laughs> ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วก็นั่งป้อยกับแม่จันจนตอนนี้
มื้อหน้ามา ลิ้นมาอีก
สี่ทุ่มแล้วพี่น้อง นี่ก็สิได้ขอตัวพักผ่อนก่อนพี่น้องมาฮอด ลงซานเป็นทีเรียบร้อยเนาะในรอบสองปีกว่าพี่น้องเกือบสามปีเนาะ กับถ้าเบิ่งเนาะว่าคลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปไสแหน่ เจอกันใหม่ได้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ฝันดีบ๊ายบาย.